เรียนเรามาดู comfortable file นะ เป็น Twiggy ยาว เสร็จปั๊บเราไม่เอาแค่ท้ายทอยยกขึ้น ตรงนี้เราก็ไม่เอาทัดหูนะครับ เราเอาไฟล์ทั้งหมดเป็นไฟล์ comfortable file ครูจะตัด comfortable file ให้ดูนะครับว่า จะทำยังไง ข้างล่างหนานะนักเรียนเห็นนะครับ เราก็ตัดอะไร ตัดแซกลงไปให้มันทำไม ลึกเพื่อให้มันบาง ส่วนข้างบนเนี่ยบางใช้ filling เอานะครับเอากล้องมายืนตรงนี้ อืม เนี่ย เห็นนะครับ เราไม่ได้สนใจตรงปลายนะครับ เราสนใจ pattern ตรงโคน พอเราสนใจก็ pattern ตรงโคนเนี่ย เราก็ตัดตรงโคนตามที่เรา คิดว่า จะทำยังไงแบบไหนนะครับ คราวนี้เรื่องรูปกะโหลกเนี่ย ครูก็ไม่รู้จะสอนยังไง เพราะนักเรียนไม่ได้มาล้วงใช่ไหมนักเรียนแค่อะไร นักเรียนแค่เห็นใช่ไหมครับ คราวนี้ เอ่อเวลาที่ เราตัดอะเราจะต้องคำนวณไปตลอดเวลาว่า ตรงนี้ดึงแค่ไหน และตัดแค่ไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องสอนกันไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่อง basic ที่เรียนมาจากโรงเรียนเนี่ยต้องเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าใครก็แล้วแต่เรียน basic มาไม่ดีเนี่ย ก็จะต้องไปเรียนใหม่นะครับ แล้วโกก็จะสอนแค่ advance จะมานั่งแบ่งผมช่อหนึ่งช่อสองช่อสามอยู่ตายห่า เราแก่ขนาดนี้แล้วเราจะไอ้นี่ได้เหรอใช่ไหม อายุมากแล้วอ่ะกล้องมาทางนี้ เนี่ย นั่นเลยเห็นไหมครับ ตอนเราตัด comfortable file ปั๊บผมข้างบนมันก็พลิ้ว คราวนี้ช่อต่อไปตรงเนี้ย ที่เรายกสี่ห้าองศาเนี่ยเราจะต้องทำไมล้วงลึกๆ เพราะถ้าเราไม่ล้วงลึกๆใช่ไหมมันก็จะหนาข้างล่างใช่ไหมแล้วเวลาเราแบ่งอ่ะเราอย่าแบ่งหนานัก บางคนนะแบ่งหนาพอเสร็จปั๊บมันก็ออกมาเป็นอะไร เป็นแมลงสาบแทะช่วยไม่ได้ อ่าเห็นไหม เนี่ย แล้วเสร็จแล้วเราก็ comfortable file ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ยครูตัดให้ดูครึ่งหัวนะ แล้วนักเรียนก็ไปคิดเอาเองอีกครึ่งหัว เพราะอะไร เพราะมันเป็นช่วง advance แล้วจะมานั่งสอนอะไรกันอยู่ทั้งหัว อีกครึ่งหนึ่งก็ไปพลิก pattern เอาเอง เห็นไหมครับเนี่ย นักเรียนเห็นไหมตอนที่ครูตะแคงตะไคขึ้นน่ะ ต้องระวังนะ เดี๋ยวไปตัดโดนนิ้วนะ เพราะว่ามันซุกในขณะที่เรามองอยู่ข้างบนน่ะ ตาเราจะเห็นไหมตะไคร้อ่ะ เราก็ต้องใช้อะไร ใช้ความชำนาญเอา จิ้มไปจิ้มมาเตรียมซื้อพลาสเตอร์แฮนโซพาสไว้เลยนะเฮ้ไม่ได้ซื้ออันสองอันนะ ซื้อมาเลยกล่องหนึ่งเฮ้ที่มันเป็นตัวไอ้ คนที่มีปากแบบงับแง่งงับแง่งอ่ะ อันนั้นอ่ะ อันอื่นไม่ต้องไปซื้อนะ เพราะมันแปะแล้วมันไม่อยู่ อ่าพอเสร็จปั๊บใช่ไหมเราก็เอาหวีรองมาลอง พอหวีรองมาลองเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นผมที่เรียกว่าอะไร ที่เรียกว่ากึ่งอะไร เนี่ย นักเรียนเห็นด้วยเห็นความยาวไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยแล้วเราก็ทำไม เก็บสามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เห็นไหมนักเรียนสามสองหนึ่ง เห็นไหมนักเรียนสาม สองหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยแล้วเราก็ตัดเนี่ยเอาไม่เอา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 เนี่ยอย่าทำไม อย่าไปตัดหมด อืม เอาละคราวนี้ก็มาถึงข้างหลังแล้วเห็นไหมเนี่ยเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเนี่ย ถึงเวลาก็หมดแล้วเนี่ยนักเรียนดูครูทำให้นักเรียนดูครึ่งหนึ่ง ทำไมท้ายทอยมันมุดลงมาได้รู้ไหมนักเรียนเพราะว่าตรงเนี้ย เวลาเราตัดเนี่ยเรายกผมขึ้นใช่ไหมแล้วเราตัดข้างล่างเนี่ยสั้น แล้วกินเข้าไปข้างในเนี่ยนักเรียนดูตอนครูยกลากครูเอาตะไคร้จิ้มเข้าไปข้างในเนี่ย เอาละอีกครึ่งหนึ่งไป คิดเอาเองนะโอเค ดูเวลาเราทำงานตาม pattern นะมันจะขัดขืนคือเวลาทำงานปั๊บเสร็จปั๊บใช่ไหมตรงนี้มันจะมีเหลี่ยมนักเรียนเห็นเหลี่ยมตรงนี้ไหม อ่าพอทำเสร็จปั๊บแล้วข้างล่างบางพอเสร็จปั๊บผมหนาก็บางอ่ะเวลามันประกบกันอ่ะเวลามันซ้อนกันอ่ะพอมันซ้อนกันมันก็เบียดให้เป็ดมาอยู่ตรงนี้พอมันเบียดให้เป็ดมาอยู่ตรงนี้มันก็เลยทำไมมันก็เลยทำให้ลูกค้าทำไมต้องทำไมต้องมานั่งเซตคราวนี้ครูไม่ตัดข้างล่างออกเราครูจะตัดแต่ข้างบนออกแล้วก็กว้านหูสองข้างแล้วมีผมเบี่ยงข้างหนึ่งเอาแล้วนะคราวนี้จะเริ่มทำ pattern ละว่าเราจะทำแบบนั้นเนี่ยได้ยังไงเอาละเรามาดูนะข้างบนบางแบนเนี่ยแต่นักเรียนดูเนี่ยนักเรียนเห็น pattern ไหมนักเรียนเห็นไหมตรงนี้ up ก่อนแล้วค่อย down พอ up แล้ว down เสร็จปั๊บแล้วผมมันมีแค่เนี้ยแล้วนักเรียนดูโครงตรงเนี้ยเห็นไหมพอทำบล็อกไว้ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันก็ห่างกันเนี่ยสองนิ้วพอสองนิ้วเสร็จปั๊บตรงนี้มันปิดตรงนี้ไม่อยู่มันก็เลยจำเป็นจะต้องผลักตรงนี้ให้หงายออกมาไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นอะไรคนไดเก่งๆแล้วก็หักข้อมือตรงนี้มันก็ทุยได้แต่ทุยเพราะไดอ่ะตายไหมล่ะใช่ป่ะแล้วตรงนี้เราเช็คเนี่ยเราก็เห็นเนี่ยตะไคร้ที่ทำให้บางเพราะโคนผมมาอยู่แบบร้อยเส้นแต่ตรงปลายอยู่นิดเดียว เห็นไหมครับวิธีเช็คผมว่ามันมีเยอะแยะไม่ใช่อยู่ดีๆแล้ว เราไม่สามารถจะ recheck ได้นะหัวเนี่ย recheck ได้นะนักเรียนเนี่ยเอาละเราเริ่มข้างหนึ่งก่อน section พอ section เสร็จปั๊บใช่ไหมเราก็จะมาตัดข้างหนึ่งก่อนให้สวย เนี่ย เห็นไหมครับ parting กวานหู เห็นไหม ดูนะครับข้างล่างช่อหนึ่ง เนี่ยนักเรียนดูเวลายกปั๊บมันไม่กล้าหนีเราไปไหนคนนี้เราโชคดีหัวไม่ทุยเอ้ยหัวไม่ไม่กลางเราก็ทำไมเราก็จับไปเลยแต่ถ้าหูกลางทำไมเราก็จะทำไมเราก็ต้องแก้ใช่ไหมเนี่ยพอวางตะไคร้แฉลบปั๊บช่อแรกก็ได้แล้วว่ามันสวยเสร็จปั๊บก็เอาช่ออื่นมาต่อ นะครับเนี่ยยก ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำไมเก้าสิบ ช่อสอง ช่อสามเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยแถวหนึ่ง เนี่ยนักเรียนดูพอเสร็จแถวนี้แล้วใช่ไหม เราก็ทำไมเราก็ไปทำแถวอื่นอ่ะ ไปเลย ปั๊บไปเลยเสร็จปั๊บใช่ไหมเราก็ยกอันนี้มาประกบข้างหน้า พอมาประกบข้างหน้าข้างหลังก็เป็นไง ข้างหน้าก็เป็นไงไอ้ประกบข้างหลังข้างหน้าก็เป็นไงยาวนักเรียนเห็นไหมนะผมตรงเนี้ยเอามาประกบข้างหน้า ไอเอาไปประกบข้างหลังขอโทษพูดผิดเอาข้างหน้าไปประกบข้างหลังดูใหม่อีกทีนะ เนี่ยเอาผมตรงเนี้ย ไปประกบข้างหลังซึ่งข้างหลังอะเรายกไว้สูงและช่อหน้าเนี่ยเราไปประกบพอเราไปประกบมันก็เลยกลายเป็นอะไรมันก็เลยเรียงลงมาหวานสวยงามไม่ใช่อยู่ดีๆตรงนี้จะไปตัด Twiggy นะนักเรียนไม่ใช่นะแล้วเราก็ตัดล่างตบบนล่างตบบนล่างตบบนเอาไม่เอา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 เราก็ได้แล้วเนี่ยหนึ่งข้างนักเรียนเห็นไหมเนี่ยมัน safe เห็นไหมมันนอนลงมาเราเอาช่อหนึ่งบวกช่อหนึ่ง เห็นไหมครับ เราเอาช่อสองบวกช่อสอง เห็นไหมครับ เอาข้างหลังเป็นมาขึ้นมาข้างหน้าข้างหลังจะได้เป็นไงยาว เนี่ยแล้วท้ายที่สุดเราก็ได้ละ เนี่ย นักเรียนดูเท่สวยงามเนี่ยเราก็ได้ละพอได้ช่อนี้เสร็จปั๊บเราก็วนลงมาประกบ เนี่ย เห็นไหมเท เห็นไหมข้างหน้าเอาไว้ เห็นไหมข้างหลังทำไมเอาออก เนี่ยสามช่อก็หมดละอืม ข้างหน้าเอาไว้ เห็นไหมข้างหลังเอาออก เนี่ยช่อสุดท้าย เนี่ย ครูก็ทำให้ผมเขาทำไมแคบลงแล้วก็ทำให้ข้างหลังทุยนักเรียนเห็นไหมว่าตรงนี้เขาสร้างทุยไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขยบขึ้นตาม สามสองหนึ่ง เนี่ยพอเรากำหนดรู้หัวเบี้ยวมาทางนี้ทางนี้ลาดทางนี้ทุยใช่ไหมเราก็ต้องระวังเห็นไหมตรงนี้ป่องออกตรงนี้ลาด เราก็ทำไมแอบดูเนี่ยแล้วเราก็ขยับขึ้นเห็นไหมในข้างล่างผมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะช่อหนึ่ง ช่อสอง ช่อสาม เสร็จปั๊บพอเราทำสามช่อนี้เสร็จปั๊บใช่ไหมนักเรียน เราก็ทำไม เราก็มากรีด freehand ดูว่าใช่ไหมพอดีไหมสวยยัง โอเคสวยแล้วใช้ได้แล้วเราก็ต่อช่อข้างช่อเมื่อกี้เนี้ย ที่เราทำอ่ะอืม เนี่ย เสร็จปั๊บประกบอีกช่อหนึ่งอันนี้หลักผมผู้หญิงนะถ้าเป็นผมผู้ชายก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะนักเรียนมันไม่เหมือนกันนะนักเรียนดูเวลาครูตักผมนะบางทีตักขึ้นบางทีตักลงบางทีตักขึ้นบางทีปักตักลงไม่แน่นะอืม โอเคอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวให้ดู อีก อีกหนึ่งวิดีโอนะนักเรียนโอเคนักเรียนมาดูนะเราไม่สนใจเลยนะเราจะตัดให้มันเท่เพราะนั้นมันก็จะเป็น short and long ข้างบนนี่เอาออกไปเลย เนี่ยแล้วเราก็ทำไม เราก็ตัด เนี่ย เห็นไหมเอาสั้นกว่าทางโน้นเพราะอะไรเพราะเราบอกแล้วว่าเราเอาอะไรเอาเท่ เห็นไหมแล้วเราก็ยกเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเสร็จปั๊บช่อที่สอง จำได้ไหม อืม ช่อที่สาม ช่อที่สี่ ช่อที่ห้า พอหมดปั๊บคราวนี้ก็เหลืออะไรเหลือข้างหน้าเนี่ยเราก็เอาข้างล่างขึ้นมาประกบข้างบน เห็นไหมให้ข้างล่างทำไมยาวเอาข้างล่างขึ้นมาประกบข้างบนให้ข้างล่างทำไมยาวเอาข้างล่างขึ้นมาประกบข้างบนให้ทำไมข้างล่างทำไมยาว เนี่ย พอเสร็จปั๊บใช่ไหมเราก็เกลี่ยผมลง เนี่ยเราก็ได้ผมสวยๆที่ทำไม ที่เท่ๆคราวนี้เราจะประกบข้างบนลงมารวมกันละเอาผมฝั่งนู้นนะโกยมาฝั่งนี้ให้หมดเลยแล้วก็ลากมาเท่าที่ ตรงเนี้ยบนหู ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะตัดไปเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันเบี่ยงไปตรงนู้นมันสวยเองเพราะฝั่งเนี้ย วิทย์ไปยังไงก็ไม่ถึงฝั่งโน้นอ่ะเราก็ไปดูเนี่ย นะคราวนี้เราก็ทำไม มาต่อล่างต่อล่าง กลางต่อกลาง บนต่อบน นักเรียนก็เห็นว่าทำไมผมแคบลง เห็นไหมแล้วเราแทบไม่ตัดตัดข้างบนเลย ระวังนะสไตลิ่งข้างบนเนี่ยจะเล่นต้องดูให้ดีนะบางทีมันข้ามเชฟมาแล้วมันมาเจออะไรมันมาเจอข้างหลังที่แบนเพราะนั้นนักเรียนต้องระวังเวลาตัดอ่ะ อืม ช่างทำผมก็ไม่มีใครว่าดีกันทั้งนั้นน่ะกูเก่งกูเก่งจริงๆแล้วต้องพัฒนานะแล้วก็ต้องเรียนรู้ ครูไม่ได้สนใจหรอกใครจะว่าอะไรกูก็ไม่ได้สนใจเพราะอะไรเพราะว่าจะมานั่งคิดว่าใครจะมามัวว่าอยู่ใช่ป่ะมีเพื่อนห้าพันติดตามอีกสี่หมื่นกว่าใครอยากด่าก็ด่าฉันก็เป็นกระเทยเช้ากลางวันเย็นด่ายังไงฉันก็ไม่หายความเป็นกระเทย แต่ถ้าเรื่องที่จะหวังจะมาพูดเพราะๆโอ๊ยคุณลูกศิษย์คะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่มีวัน ไม่มีทางหรอกเพราะฉันไม่ได้อยู่ในสภาวะจะต้องง้อพวกเธอ อยากเรียนก็เรียนไม่อยากเรียนก็อย่าเรียน ไม่ได้สนใจเลยเพราะอะไรที่เรียนมาเนี่ยเธอก็ไปแหกตาดูว่าวิชามันเหมือนกันไหมแล้วครูให้เต็มที่ไหมอะไรยังไงฉันไม่สนจริงๆนะคนไหนจะมาแบบอย่างนั้นอย่างนี้ก็ฉันฉันไม่สนหรอกเพราะอะไรฉันก็ต้องด่าให้สำเร็จผลของฉันให้ได้นี่มาโอ้ยเห็นไหมเวลาพ่อแม่เลี้ยงลูกโอ้ยคุณลูกคุณลูกคะคุณลูกคุณลูกขาคุณลูกออกไปแล้วก็กลายเป็นเหี้ยกันหมดถึงเวลาพอพ่อแม่ไม่ตายมันก็ผลาญทรัพย์สินตีกันฆ่าแกงกันใครอยากเป็นอย่างนั้นก็เชิญนะกูไม่เอาด้วยหรอก ถึงเวลามีลูกมันก็ต้องตีตีให้มันรู้เรื่อง ใช่ป่ะกฎหมายประหารชีวิตก็ยังไม่ได้เลิกไม่งั้นก็ขังคุกตลอดชีวิตสิ อันนี้พอมึงทำไอ้นั่นไอ้นี่นี่มากๆเขาก็ทำไมประหารชีวิต ไม่รู้ทำกันได้ยังไงฆ่าแกงกันถึงเวลาเสร็จปั๊บค้ายงค้ายาเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่ดี ไม่ทำได้ยังไง ปล้นจี้ฆ่าที่อื่นเขาไม่มีอ่ะปล้นเหรอตัดนิ้วยาเสพติดเหรอสับคอ กล้าเหรอ ไม่มีใครกล้าเลยประเทศไทยหวังดีอยู่กันคุกละสามสี่พันคนเอาเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปตายห่าเอางบหลวง แล้วคนดีๆอ่ะใช่ป่ะเนี่ยมันอย่างเงี้ย คนดีๆเป็นไงต้องช่วยสิถึงเวลาพอมันหมดหนทางแล้วอ่ะอ่ะพูดเรื่องอื่นมาเยอะละสวยละ <laughs> เรียบร้อย มาดูยกหนึ่งกันก่อนนะเนี่ยยกหนึ่ง ที่เมื่อกี้ pattern ที่เมื่อกี้ทำมานะ ทรงเนี้ยเรียนมานานมากแล้วนะเป็น ทรงต่ำของ อ่าปีที่ไปเรียนปีเก้าเจ็ดนะครับเสร็จปั๊บก็ เอามา adapt กับคนไทยเพราะผมฝรั่งอ่ะกับหัวฝรั่งมันสวยใช่ไหมคราวนี้พอเราตัดเป็นมันก็จะสวยแล้วก็งดงาม เมื่อกี้ครูถ่าย before ไว้ให้ดูแล้วนะครับ พอเสร็จปั๊บครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไม เราทำผมแล้วเราต้องได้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 จนหัวลูกค้าออกมาเป็นมะพร้าวเลยอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้เราเราไปบอกเขาก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะด่าว่าเฮ้ยอีดอกมึงอะไรเก่งเนาะมัน แล้วนึกถึงตอนที่ไปบ้านสิแล้วตอนที่ไปสระเองแล้วมันเน่าอ่ะมันไม่สวยอ่ะเพราะนั้นเราต้องทำไม เราต้องพยายามทำให้ได้ก่อนที่ทำไมก่อนที่จะเซตเนี่ยนักเรียนดูนักเรียนก็เห็นว่าทำไม สวยเห็นไหมเมื่อกี้ครูก็ทำให้ดูแล้วแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้เอาท้ายทอยขึ้นเอาที่อื่นขึ้นหมด เลิศเอาละคราวนี้เราก็มาดูนะว่าเราจะต้องทำให้มันอ่าเข้าที่ยังไงเนี่ยครูถึงบอกพอมันหนาใช่ไหมเอาไม่เอา เอาไม่เอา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 นักเรียนจำได้ไหมว่าตรงนี้เรายกไว้เก้าสิบองศาเราข้างหน้ามาบวกฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับแล้วนี่เหมือนกันเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาปากล่างตบปากบนระวังนะ ตรงข้างหูเนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้องโดนเราเป็นช่างอะเนาะพอโดนลูกค้าก็ทำไมสูตรของเราเป็นไงฟรีเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ตัดผมโดนลูกค้าแล้วเลือดออกปั๊บต้องฟรีทันทีเลยเขาจะไปที่ได้เรียกเราว่าคุณโกแต่ถ้าเรา โดนเนื้อเขาแล้วเราเลือดเขาเลือดเขาออกแล้วเราไม่ตัดฟรีเขาก็จะเรียกเราอีดอกโก เข้าใจไหมเขาก็ต้องด่าเราเพราะอะไรเพราะเราไปล่อโดนเนื้อเขาเนี่ยแล้วนักเรียนดูทำให้มันแคบ เห็นไหมเนี่ยแล้วค่อยๆแล้วทำไมแล้วค่อยๆเนี่ยนักเรียนก็เห็นที่ครูทำอ่ะ ไม่ได้มีหมกเม็ดไปแอบทำตรงนู้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเวลาสอนใน YouTube นะเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามาเลย อืม ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ต้องโทรคุย ครูจะได้รู้ว่าลูกศิษย์อ่ะ อายุการเรียนแค่ไหนเรียนที่ไหนมา ชื่ออะไรเบอร์โทรอะไร record ไว้ทุกคนนะครับ เดือนละพัน ไม่สอนนะครับ ถ้าไม่โทรมาคุย ไม่มีนะครับ จะมาเอาเลขออนไลน์ได้ต้องโทรคุยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สี่ สี่ หก เก้า โกโก้แฮนด์เมดนะครับ ไม่สอนนะครับ ต้องต้องคุยก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆ แล้วจะเอานักเรียนเยอะๆนะ ไม่ใช่นะ มันไม่สอนนะเนี่ย เห็นไหมนักเรียนดู เห็นไหมแล้วท้ายที่สุดอ่ะ มันก็มุดลงมาแล้วสวยงามเนี่ย แต่ข้างบนเอาออกไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันเป็นทุย ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็ทำ texture เอาไม่เอา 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 แต่มันไม่ได้เกิดจากข้างใน มันเกิดจากอะไร เกิดจากข้างนอก เราก็เอาข้างนอก เนี่ย เสร็จปั๊บเราก็ได้ผมแล้วสวยข้างหนึ่ง คราวนี้เราก็ทำไม มาแอบดู อ่ะ balance เห็นไหมมาแอบดู balance เนี่ย นักเรียนก็มาดู balance ตรงกลางเนี่ย เห็นไหมครับ ว่าข้างเนี้ยเราทำเสร็จแล้ว อีกข้างหนึ่งเราทำไม เรายังทำไม่เสร็จเห็นไหมนักเรียนก็เห็นว่าทำไมครูถึงต้องตัดผมตรงสว่างออก เพราะว่ามันจะ shiny มันจะส่องแสงออกมาแล้วจะทำให้ตรงเนี้ยดูเหมือนกะลาครอบอะว่างั้นเถอะ แล้วเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ค่อยๆทำเห็นไหมผมก็เบี้ยวมาทางนี้เห็นไหมเนี่ย หางเต่าก็อยู่ตรงกลางแต่เบี้ยวมาทางนี้ เราก็ตัด เอาไม่เอา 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 เฮ้ย มันไม่ได้ทำงานก๊อปปี้นะ มันทำงานทำไม มันทำงานแบบเป็น unique หัวคนนะมันเหมือนลายมือ มันเหมือนอะไรที่เป็นของเขาเอง เราต้องเรียนรู้เนี่ย แล้ววันนี้เราก็จำเขาละ ลูกค้ามีข้อมูลมาใส่กางเกงด้วย ใส่กระโปรงด้วย แล้วถึงเวลาเสร็จมันก็ชอบผมเท่ๆ แล้วก็ทำไมผมเขาถึงเสีย ทำไมเป็นไงเราก็บอกเขาไป แล้วช่างก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าเวลาเราพูดเราพูดจากความจริง ไม่ใช่ว่าตัวเราเองทำให้เขาไม่ดี และอีกคนหนึ่งวิจารณ์ไม่ดีก็ไปโกรธเกลียดเขา ใช่ป่ะ เกลียดฉันก็เรื่องของเธอ เพราะอะไร เพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเกลียดกู จะรักฉันมันก็เรื่องของเธอ ไม่รักเธอ มันก็เรื่องของฉันมีอะไรหรือเปล่า เคยได้ยินเพลงกระสาบไหม ไปเปิดดูซิ <laughs> เอาละเราดูเห็นไหมเนี่ย มันเบี้ยวมาข้างนี้เราก็เก็บไปนะ สามสองหนึ่ง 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 เก็บ เอาละ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะ นักเรียนจำได้ไหมว่า ที่ครูบอกครูจะเอาออก แต่ทำไม แต่ตรงนี้มันเป็นผมเส้นเล็กแล้วมันบางมาก แล้วครูบอกแล้วว่าตรงนี้มันไม่ถึง เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไร ไฟบังคับ ก็เอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาไม่เอาเนี่ย สวยแล้ว เห็นไหม half scissor free hand เห็นไหมครับ เอาไม่เอา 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 เมื่อวานนี้ครูหยุ่งนะ นินทาฉันนะ พาดพิงฉันว่าฉันทำไม ว่าฉันร้าย ไม่จริงนะ นักเรียนขอแก้ตัว ครูหยุ่งก็ร้าย ร้ายกว่าฉันเยอะ เห็นนักเรียนจะรู้ เห็นหวานหวานแบบใส่ผ้าทอ ทำเป็นบิดไปบิดมาเดี๋ยวก่อน วันไหนจะท้าใส่จีสติงสู้กัน อ่าดูนะ เอาไม่เอา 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 เราไม่ได้เอาเข้าไปลึกนะนักเรียน เพราะถ้าเอาเข้าไปลึกผมมันจะพุน ไม่รู้นักเรียนเข้าใจไหมเอาเข้าไปไม่ลึกเนี่ย เอาแค่ตรงเนี้ยเนี่ย เส้นผมมีอยู่แค่เนี้ย เราไม่ใช่เอาเข้าไปลึก บางคนจะเอาผมออกนะ เสือกมาเอาตรงนี้ออก ตายอะสิ ตรงนี้มันเป็นอะไร เป็นจุดเถิก เอาออกได้ไง มันเป็นจุดเถิกเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย เรายังไม่ได้เอาออกเลย มันบางของมันเอง อ่า เพราะอะไร เพราะโดนตะไคร้ฟันมา อ้าว เอาไม่เอา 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 สวย เรียว เวลาลูกค้าปัดเงี้ย มันเรียงกัน เลิศ เอาละ คราวนี้เราก็ทำไม
หกนาที
เราก็รออะไร เราก็รอข้างหน้า ว่าข้างหน้าจะแน่นเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวลูกค้ามากระตัดอีกทีรอบหน้าก็เปลี่ยนทรงอีก อ่ะ อีกวิดีโอหนึ่งดูนะ ตรงนี้ยังป่องอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนเห็นไหมว่าเราเอาการป่องออก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้ว เราจะไปตัดที่อื่นนะ เราต้องเลือกตัดตรงที่ทำไม ตรงที่มันจะต้องทำให้ผลประโยชน์สูงสุดอยู่กับเรา เนี่ย คราวนี้ตรงนี้ยากมากนะนักเรียน เห็นไหมตรงเนี้ย เห็นยังครูจะทำ back scissor แล้วนะ มันยากนะเห็นป่ะ ยกขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยทำ back scissor ยกขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยทำ back scissor ยกขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยทำ back scissor แล้วค่อยๆให้มันมาต่อกัน เห็นไหมเวลามันมาต่อกันเนี่ย เราก็เอา เอาไม่เอา เอาไม่เอา อ่ะปล่อยลงมา เห็นไหมเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
เดี๋ยว
เห็นไหม
ไอ้ต้นไอ้ผู้กำกับที่
เนี่ย แล้วเราลองหวีดูว่า
แปดริ้วอ่ะ
เอ้ยผมเขาเป็นไง
รุ่นรุ่นอะไรวะรุ่นสี่แปดเหรอ
เห็นไหม พอเวลาหวีปั๊บมันก็ขึ้นไปปะทะข้างบน พอมันขึ้นไปปะทะข้างบนเป็นไง
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ชั้นนอกเนี่ยมันยังเบาอยู่ เพราะนั้นถ้าชั้นนอกเบาเราจะทำไงตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยชั้นนอกมันยังเบาอยู่ แล้วก็หวีผมขึ้นมาเนี่ย
ผู้กำกับเหรอ
เห็นไหมนักเรียน สามเหลี่ยมเนี่ยนักเรียนเห็นไหมข้าวหลามตัดเนี่ย นักเรียนเห็นข้าวหลามตัดไหม เห็นไหมเนี่ยมันเป็นข้าวหลามตัดเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย นักเรียนดูเนี่ยแหลมบน เห็นไหมเนี่ย แล้วก็แหลมล่างเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนักเรียนมันเป็นข้าวหลามตัดเนี่ย นักเรียนเห็นข้าวหลามตัดไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เราก็หยิบตรงเนี้ยขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ดันผมขึ้นมา แล้วเสร็จปั๊บก็ทำไม แล้วก็ซิกแซกเนี่ย ซิกแซก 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 เราก็ได้อะไร ได้ผมตรงเนี้ยออกไปนิดเดียว อย่าไปทำเยอะนะ เพราะอะไร เพราะตรงเนี้ยเราไม่ได้มีจุดประสงค์จะเอาเยอะ นักเรียนรีวิวดูนะ รีไปรีมารีมารีไป แล้วนักเรียนจะรู้ว่าครูสอนอะไรนักเรียน โอเคเรียบร้อย perfect จะถ่ายภาพนิ่งให้ดู สวัสดี อ่า นักเรียนเราดูนะว่า เมื่อกี้ที่เราทำ pattern ไว้อะ แล้วนักเรียนดูเวลาครูโกยผมเนี่ย มันจะเป็น hairline ของมันเองนะ ที่เห็นเนี่ยไม่ได้เซตนะ แล้วตรงนี้มันก็เลี้ยวเข้ามาเอง ตรงนี้มันก็ไหลกลับไปเอง ครูกำลังจะอธิบายให้นักเรียนฟังว่าครูไม่ได้เซตผม ครูขอร้องเลยนะเรื่องทำผมแล้วอะแล้วลูกค้าทำเองไม่ได้อะมันก็ตายใช่ป่ะ งานเราก็ไม่ทำไม ไม่สามารถจะสร้างได้ แล้วเนี่ย แก้รอบหนึ่ง เนี่ย ไฟบังคับข้างหลังตรงเนี้ย เพราะอะไร เพราะมันจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพื่อที่ขยับเชฟ นะครับนักเรียน โอเค แล้วเดี๋ยวครูจะนำเสนอทรงใหม่ไปเรื่อยๆ วันนี้นักเรียนก็ได้เห็นละว่าทรงมันเป็นยังไงนะ แล้วก็จะให้รู้ว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ย ไม่มีความจำเป็น ถึงเวลาเสร็จปั๊บซอยเสร็จปั๊บก็เอาผ้าขนหนูมาซับ ซับเสร็จปั๊บก็แต่ง micro droplet มันจะได้ไม่ปลิวไปไหน เวลาเราปล่อย ความฟุ้งกระจายของเชื้อโควิด มันจะได้ไม่ไปไหน มันจะได้ตกไป ไม่ฟุ้งกระจายแบบที่สาธารณสุขเขาห้าม โอเคนะ สวัสดี